มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาเขาถึงจะเอาตู้คืนนะเขาถึงเล่าบอกว่าเออเขากลัว เขามาขู่เขาหลายครั้งแล้วมาประชุมกี่ครั้งกี่ครั้งก็พูดทำนองเนี้ยคือ อำเภอไม่พูดเองแต่มีส่งคนมาพูดซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่
มีกี่หน่วยงานพี่ ถ้าถ้าเราจะ
พี่ทุกวันนี้ทุกทาง แต่พูดตรงๆว่าตอนเนี้ย
กี่กี่หน่วยงานหน่วยงานไหนบ้าง
เอ้าก็ปกครองอีกไง ซึ่งเขาบอกว่าใช่เราก็อันนี้เราไม่ยืนยันนะว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่คนในร้านเป็นคนพูดเนาะเพราะเราไม่อยากจะคุก เพราะว่าฟ้องกันได้เนาะก็ต้องขอยืนยันก่อนว่าเราไม่แน่ใจแต่ว่าเรื่องนายอำเภอจะมาจับคือ มีการพูดทุกร้านเหมือนกันหมดว่าถ้าวันเนี้ย คุณไม่เอาตู้ออกจะจับ จับทุกร้านปรับเดือนวันละพัน เอ้ยวันละหมื่นไม่ใช่วันละพันเราก็เลยถามบอกว่า ตู้คาราโอเกะทำผิดอะไรพี่ ตู้คาราโอเกะทำผิดอะไร แค่ให้ร้องเพลงแค่นี้เป็นการผิดเหรอ ถ้าไม่ให้พวกเขาคลายเครียดกันด้วยการร้องเพลงแล้วให้ไปทำอะไร
แล้ววันนี้เราเรามาร้อง
ถามแค่เนี้ย ตัวกันได้ไงเรามาแล้วรอบนึงเรามายื่นแล้วแต่ตอนนั้นเรามาแค่สองคน เพื่อที่จะไม่ให้มีการประนีประนอมโดยที่จะไม่ไม่ให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นเราก็เลยอ่าโอเคมาคุยกับท่านก่อนแต่ตอนนั้นท่านไม่อยู่นะเราก็ส่งเอกสารให้แล้วเขาก็บอกว่าพรุ่งนี้เรามาส่งวันพฤหัสพรุ่งนี้จะมีคนโทรมาหาเรา เราก็ดีใจรอ รอจนแล้วจนรอดจนแล้วจนรอดจนเย็นเราก็คงไม่ได้ละ เราคือพูดกับคนที่นี่แล้วว่าเราวันนี้เราจะมาถ้าเราไม่ได้เหตุไม่ได้เหตุหรือไม่ได้อะไรเลยเพราะมันเป็นการดีเด่นของนายอำเภอเองที่บอกวันที่สิบจะยกตู้ทั้งหมด จะจับทั้งหมด
จะปรับวันละหนึ่งแสนบาท
หนึ่งหมื่น
เออปรับหนึ่งแสนบาทพี่เขาบอกเลย แล้วก็ปรับอีกวันละหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยพี่เขาบอกเลย
เออ
อันเนี้ยค่ะจะเป็นผู้ประกอบ
คือใช้กฎหมายเชิง ทำยังไงเรามาหาทางลงตัวกันดีไหมอ่าอย่างขอใบแพทย์ภาพเพื่อไม่ให้มีการทุจริตต่อไปขอยังไงให้มันง่ายหน่อยในคาราโอเกะชั้นล่าง อ้าวอาจจะเอาแสแลมบังหน่อยได้ไหมไม่ให้ไม่ไม่ต้องทางกระจกไม่ต้องอะไรให้มันมิดชิดนิดนึงเราก็พอใจแล้วว่าท่านออกใบให้เราเราผู้ทำกินเล็กๆน้อยๆเราก็พอใจแล้วไม่ได้คิดอะไรมาก ใช่ไหมเหมือนพี่อ่ะพี่เป็นนักข่าวแล้วมีคนมาบอกว่าเฮ้ยห้ามเป็นนักข่าวแล้วมึงต้องจ่ายเงินกูก่อนเป็นพี่รู้สึกยังไง อะไรวะกูก็ มีเงินแค่เงินเดือนใช้มีเงินแค่แล้วจริงจะมาต้องมาเก็บเงินนะพี่รู้สึกยังไง อ่าเทศก็จะลงมาเหมือนกันเพราะตอนนี้ที่เขาลงมาไม่ทันเพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะมาประท้วง อ่า